โครงการสืบสานประเพณีแห่เทียนพรรษา เทศบาลตำบลป่าตาล ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายสมมาตร มั่งคั่ง นายกเทศมนตรีเป็นประธานในพิธี เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.เทศบาลตำบลป่าตาล นำโดยนายสมมาตร มั่งคั่ง นายกเทศมนตรีตำบลป่าตาล นำคณะผู้บริหารเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล นายเกรียงศักดิ์ เพิ่มพูล ปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล หน่วยงานราชการในตำบลป่าตาล สมาชิกศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาล กำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนในตำบลป่าตาล เข้าร่วมพิธีแห่เทียนพรรษาประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นการจัดขบวนรถแห่เทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝนเพื่อไปถวายวัดในตำบลป่าตาลดังนี้ เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.เคลื่อนขบวนรถแห่เทียนพรรษาไปถวายยังวัดหวายทุ่งหมู่ที่เจ็ด และเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.เคลื่อนขบวนรถแห่เทียนพรรษาไปถวายยังวัดห้วยเปียก และเวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.เคลื่อนขบวนรถแห่พรรษาไปถวายยังวัดป่าตาล และเวลา สิบหกจุดศูนย์ น.เคลื่อนขบวนรถแห่เทียนพรรษาไปถวายยังวัดเปาะหวายเก่าหมู่ที่หก นายสมมาตร มั่งคั่ง นายกเทศมนตรีตำบลป่าตาลได้กล่าวว่า งานแห่เทียนพรรษาเป็นประเพณีปฏิบัติของชาวตำบลป่าตาลที่นับถือศาสนาพุทธ และได้กระทำมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล เหตุที่ทำให้เกิดประเพณีนี้เพราะสมัยก่อนมีพระภิกษุได้เดินไปเหยียบย่ำข้าวกล้าในนาของชาวบ้าน ทำให้ได้รับความเดือดร้อน ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้อนุญาตให้พระภิกษุสามเณรอยู่จำพรรษาที่วัดเป็นเวลาสามเดือนคือ ในช่วงวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดถึงวันขึ้นสิบค่ำเดือนสิบเอ็ด ซึ่งเป็นช่วงสิ้นสุดของการเก็บเกี่ยวของชาวบ้านพอดี
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
รับน้องแล้วนะครับจะเป็นการชนะสิ่งทั้งหลายนะครับสิ่งท่าน ได้ร่วมเดินทางมาเป็นครอบครัวใหญ่นะครับทราบว่าจะไป ไปทิ้งที่วัดของตำบลป่าตาลทั้งหมดนะครับ
เวราโสกา จุปัสสวะอเนกาอันตรายาปิ สันตุอเสสโตชยเสถิทนังราคัง เยภคยังสุขังพลังสี ยุจวันโนจะโภคังวุฒิจะยสวาจะต สาจะอายุจะชีวเต ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทโสเทียภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัท โสเทียภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสัทธาโสเทียภวันตุเต
แต่ว่ารอบน้อง ผมก็จะได้ทำมา อาราธนาศีลและก็บูชาพระรัตนตรัยครับ อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปู ชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
แล้วก็ถวาย บริวารเลยครับก็สมมาตรทั้งสองท่านมณฑา มณฑนาโกกุลและทั้งสามท่านรัตดาประชากุล หกท่านทีวันธีรวันเจ็ดท่านดลชาอารวัฒน์ ท่านปราโมทมีชัยท่านบุญรอด
วริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะ เมวะโตตินังเปตานังอุปกวติ อิชิตังปชิตังตุมหังคิปเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณะโสยะถามณิโชติรโส ยะถา วิวันชันตุสัพพะโร โควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติอายุโก
ซึ่งนำโดยท่านสมมาตรมั่งคั่งนายกจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ประนมมือเพื่อเป็นการคารวะนอบน้อมองค์พระ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ที่ปรึกษาท่านพัฒนาท่านประสิทธิ์อุดมพืช และ
เออไฟดับใช้นายก ใช้นายกมาจุดเทียนนะ เฮ้ยเขาจะมาขุดหัวกลางนะ สวัสดีป้าสวัสดีครับ
ก็ขอขอบคุณ ทาง เทศบาลตำบลป่าตาลซึ่งนำโดยนายกสมมาตรมั่งคั่ง ได้นำเทียนพรรษามาถวายที่วัดป่าตาล
ครับ ครับขณะนี้นะครับพระคุณเจ้า ขึ้นสู่ศาลาการประเรียนแล้วนะครับลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญท่านสมมาตรมั่งคั่ง นายกเทศมนตรีตำบลป่าตาลได้กรุณาจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับ นะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มาเลยนะพ่อ เสร็จแล้วครับ วัดครับ